สวัสดีครับผมปราบ Free will ครับอะไรก็ได้ที่เป็นตัวคุณเพลงสร้างเองได้นะครับ ในการที่ ส่วนใหญ่แล้วการเปลี่ยน สายกีตาร์การเปลี่ยนการเล่นสายกีตาร์จากสายหนึ่งไปสายหนึ่งเนี่ย บางครั้ง ไม่ใช่ทุกคนนะครับ จะไปตก เปลี่ยนสายเมื่อไหร่จะไปตกทั้งที่ ถ้าเกิดเป็น up down สายนั้นน่าจะเป็นจังหวะที่ pick กีตาร์กำลังขึ้น นะครับ ฉะนั้นก็สร้างความเคยชิน ให้กับ ตัวเราฉะนั้นก็เลยมีการฝึกแบบฝึกหัดขึ้นมานะครับก็คือเราสาย2นะครับ เฟสที่5แล้วก็เฟสที่7สาย2อยู่นะครับ แล้วก็นิ้วก้อยเฟสที่8แล้วก็มา นิ้วชี้สาย2เฟสที่5เราจะดู สังเกตดูไหมครับถ้าเป็นเส้น2ปั๊บมันจะอยู่ในตำแหน่งที่ pick กีตาร์ขึ้น เราก็เลยต้องเปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเองนิดหน่อย ใช่ไหมครับเราจะเน้นสายเส้นใหม่ที่จังหวะ ที่ pick กีตาร์ งัดขึ้นใน step ที่งัดขึ้นนะครับถ้าเราทำอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนสายอะไรจะไม่มีการเบิ้ล ในบางครั้งที่จำเป็นจะต้องใช้ pick กีตาร์ สไตล์แบบนี้นะครับในลูกเล่นแบบนี้นะครับ pick เราก็จะเป็นค่อนข้างจะมีระเบียบนะครับอันนี้ก็คือทำให้นิสัยของเรา มีในจังหวะที่เปลี่ยนสายและจังหวะที่ pick กีตาร์มันงัดขึ้น นะครับเราก็จะได้ไม่สับสนนะครับอันนี้เป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆจาก Prap Freewill ครับสวัสดีครับ